ที่การเปิด ตูลับ ประตูลับ ตรง โตะเกาะลิง ผมรู้วิธีเดียวนะ อ๋อใช่ใช่ มันหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้ว แล้วก็ไปที่เกาะเลเวล สามสิบห้า นี่ฮะ ผมบินไม่ได้ ผมมีพลังสายฟ้าสายโลเกียก็จริงแต่ว่า มันบินไม่ได้ผลสายฟ้า นี่คือตาแรกเลย ไม่ นี่ครั้งที่เท่าไหร่วะที่เราเล่นทีม ลูกเรือพวกผมไม่ได้เคยเล่น ผมไม่ได้เล่นทีมนี้มานานเลย <coughs> ก็เลยอยากลองเล่นมั่ง ก็เลย อ่ะ ให้คุณไปเอาคบเพลิง แล้วก็มาเผา เอ้ยไปกดปุ่ม ประตูเข้าล่าง สถานที่รับเวสเกาะลิงมันจะเปิดออกมา ไปกดปุ่มทุกอย่าง ต้องเลเวลสองร้อย แล้วพอ ผมจะ รับเควสบักกี้ มันจะมีคนอยู่หนึ่งคนอ่ะ นี่ไอตัวนี้ เราต้องมีช่วยพ่อมันก่อน นี่ผมทำไปแล้ว ก็เหลือแค่ฆ่า คน อ่ะ คุณยังไม่รู้ว่าฆ่าคนไหน ตรง เกาะเลเวลหนึ่ง ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบมันจะมีเกาะเล็กๆอยู่ใกล้ๆ อยู่เกาะหนึ่ง ผมอยากซื้อ ไม่เป็นไร เอาเกาะ ซื้อเรือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกัน นี่เรือหนู ไปแล้วไปที่เกาะไหนดี ถ้าจำไม่ผิด เราต้องไป ค่ายตัว เลเวลหนึ่ง ร้อยยี่สิบ บอสบอสเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมอัพเกรดไอ้นี่เยอะพนิดนิดนะ จะได้สู้ได้ลืมลำ ราบลื่นหน่อย เออผมลืมบอกไป candy มันหาจากไหน candy นะเหมือนคล้ายๆเงินส้มอะ แป๊บนึง ฮอเก็บสมบัติก่อน มังกรจะบินถึงเดี๋ยวมันจะบัง มา มันน่าจะสู้กันนานหน่อย ฮาคิเลย เออฮาคิมีความสามารถ หนีก่อนหนีไปข้างข้างบนก่อน ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่า มันจะมีบอสแบบหลายรูปแบบ บอสแบบใส่ ทำแบบบอสแบบใช้ผลปีศาจ ส่วนใหญ่บอสผลปีศาจ บอสผลปีศาจอะ teleport teleport ผมตัด ตอนผมสู้มันสำเร็จเลยแล้วกัน มันใกล้ตายแล้ว ผมใช้เทคนิคไอ้เนี่ย ให้มันติดอยู่นี้มาได้เพราะว่ามันไม่มี skill บ้าอะไรเลย ผมคิดว่าน่าจะง่ายหน่อยให้เรามัน เอ้ย ตายแล้ว แล้วกลับไปที่ แล้วไปคุยกับไอตัว ตัวชุดฟ้าเหมือนเดิม ผมต้องตีสามสี่รอบอะ ถึงมันจะตาย อ่ะพอเราทำ ค่ายตัวนี้เสร็จอะ อืม อ่ะ ได้มาแล้ว อ่ะถ้าคุณได้ไหมกับ มันกังเข็น อันนี้ได้ได้มาแล้วใช่ไหมให้คุณวิธีเกาะลิงฮะ แล้ว ให้คุณพยายาม ฆ่ามันจะดรอปดาบมา แต่ผมไม่ทำผมแค่สอน ผมจะตัด ไปเหมือนเดิม มา ตัดหน้าไปที่เกาะกลางเพราะว่า เกาะตัวหลกบาร์กี้กับ เกาะลิงเนี่ยมัน เกาะลิงจะใกล้กว่าแต่เกาะ บาร์กี้จะไกลกว่านิดนิดไม่ไม่นิดละโคตรห่าง อ่าผมลืมบอกไปผมสู้มันได้แล้วนะ คือ มันจะพูด แล้วมันจะให้ไอ้ไม้กางเขนสีทองกับ มีอะไร ใส่ไว้อยู่ใน ตรง หัวไม้กางเขนอะ แล้วคุณไปที่เอ่ออันไหนวะ อ๋อใช่ใช่ใช่เกาะลิงเกาะลิง ไปตรงประตูลับมันจะเจอกับ มันจะพอเราเข้าไปมันจะ เปิดให้แล้วเราจะสามารถเข้าไปได้ แต่ผมเคยสอนวิธีแบบไม่ต้อง เข้าแบบ มีไม้เขียนแต่แค่ไปดูเฉยๆนะ ไม่ใช่ฆ่าไม่ให้ฆ่าเลย แต่ว่าดีกว่า มันโดนถูกต แต่ผมลืมบอกไปมันเข้าถ้าเข้าใกล้ๆมันจะโดนถูกตกตบตาย มา ดีไหมกังเขน อ่าผมตัด ผมตัดตอนไปถึงเอ้ยไม่เป็นไรมาใกล้ถึงแล้ว คือเกาะลิงกับเกาะกลางเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลย มันอยู่ใกล้กับ ผมขี้เกียจเดินไปแล้วนะ ผมขอ save ด้วยผมขอ save ต้องถือไหม ขี่นะ คือประตูอ่ะมันเหมือนปีศาจเว้ย มันมันก็เลยต้องเหมือนหาไม้เขนไปปราบมัน แล้วมันแตกสลายกลายเป็นฝุ่น แล้วมันจะกลายเป็น พื้นที่โล่งๆให้เราเข้าไปได้ นี่ในที่สุดเราก็ สามารถมาเข้าตรงนี้ได้แล้ว นี่มันจะขึ้น รูปไม้เขนแล้วก็ใส่ไป นี่ มันกลายที่โล่งๆคือมันเหมือนปีศาจอะเว้ยประตูเหมือนปีศาจ เย่ เฮ้ยอย่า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  จะโดนจะโดนตะแตกตะแตกตะแตก เออ ตะแตก ตะแตกตะแตก แต่บอสยังไม่เกิด ไอ้บ้าเอ้ย จะรีวิวตัวบอสหน่อย คือเขาจะ แขนของเขาจะหายไปหนึ่งหนึ่งแขนอะ ลักษณะเด่นชัดของเขา ยังไม่เกิดเลย ไม่เป็นไร เราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ เอ้ย อาจบคลิปเพียงเท่า